ห้าเครื่องรางของขลังที่มีไว้พกพาติดตัวเพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำและวิญญาณชั่วร้ายต่างๆไม่ให้สามารถก้ามกายชีวิตเราได้ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมห้าเครื่องรางของขลังที่มีไว้พกพาติดตัวจะป้องกันคุณไสยมนต์ดำและวิญญาณชั่วร้ายต่างๆได้ ก่อนที่เราจะไปรับรู้ถึงเครื่องรางที่มีไว้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำเรามาเรียนรู้คำว่ากันกับแก้ก่อน คำว่ากัน คือสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกกระทำและป้องกันไม่ให้มันถูกกระทำ แก้คือ คนที่ถูกกระทำแล้วและแก้ให้หายจากอาการนั้น วันนี้ผมขอแนะนำเครื่องรางที่ป้องกัน เพราะฉะนั้นคนที่ถูกกระทำแล้วจะต้องไปหาวิธีอื่นในการนำของออกจากตัวอาทิเช่นไปหาพระเกจิคณาจารย์หรือผู้ที่มีความรู้วิชาอาคมทางด้านนี้ให้ขับของออกไปได้แต่ผู้ที่ยังไม่ได้ถูกกระทำแต่อยากจะป้องกันตัวก็มีเครื่องรางเหล่านี้พกพาติดตัวไว้ก็จะรอดพ้นจากอำนาจของคุณไสยมนต์ดำได้ เครื่องรางชนิดที่หนึ่ง ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี คือเบี้ยแก้ เบี้ยแก้นั้นมีความเป็นมาอย่างยาวนานพุทธคุณของเขาค่อนข้างโดดเด่นมากในการป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าปิดปัดกันแก้กลับร้ายให้กลายเป็นดีผู้ที่มีเบี้ยแก้พกพาติดตัวนั้นจะสามารถป้องกันคุณไสยมนต์ดำวิญญาณชั่วร้ายหรือสิ่งอัปมงคลต่างๆที่จะมาก้ามกายชีวิตเราและสามารถกลับร้ายให้กลายเป็นดีจากที่ชีวิตเราไม่ค่อยดีก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เกจิคณาจารย์ผู้จัดสร้างเบี้ยแก้มีด้วยกันหลากหลายท่านแต่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและประสบการณ์เกิดขึ้นอย่างมากมาย ก็จะมีด้วยกันสองท่านอย่างเด่นชัดในประเทศไทยท่านที่หนึ่งก็คือหลวงปู่รอดวัดนายโลงท่านที่สองก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ลำดับที่สอง มีดหมอ มีดหมอเป็นประเภทเครื่องรางอยู่ในพวกศาสตราวุธ ลักษณะเป็นมีด เอาไว้พกพาติดตัวได้หรือเป็นมีดที่วางบูชาที่บ้านก็ได้ มีอาคมเฉดเช่นเดียวกัน มีดหมอพุทธคุณค่อนข้างโดดเด่นทางด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ขนาดพกพาถ้าพกพาติดตัวเชื่อกันว่าจะเป็นคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยและที่สำคัญจะป้องกันทูตผีปีศาจต่างๆวิญญาณชั่วร้ายรวมทั้งคุณไสยมนต์ดำด้วยแต่ถ้าหากบูชาไว้ที่บ้านเป็นขนาดบูชาก็เชื่อกันว่าจะป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือวิญญาณชั่วร้ายหรืออาคมต่างๆอาทิเช่นควายธนูวัวธนูที่คนมีวิชาอาคมส่งมาทำร้ายเรามีดหมออาคมก็จะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาก้ามกายบ้านเราได้ เกจิคณาจารย์ผู้สร้างมีดหมออันลือลั่นของประเทศไทย ก็มีหนึ่งเดียวในไทย ก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แต่ถ้าจะพูดถึงยุคปัจจุบันนี้ ผู้สืบสานตำราวิชาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็คงจะเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน สาม หุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านคุ้มภัย คุ้มครอง คุ้มภัยผู้ผู้บูชา และป้องกันคุณไสยมนต์ดำ วิญญาณชั่วร้าย หรือขโมยขโจรที่จะมาก้ามกายชีวิตเรา หรือทรัพย์สินของเราได้ สี่ ท้าวเวสสุวรรณ หรือยักษ์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเจ้าแห่งทูตผีปีศาจ ผีทุกตนต้องกลัว ไม่ว่าผู้มีวิชาอาคมท่านใดจะส่งผีตนไหนมาทำร้ายเรา ก็มิสามารถก้ามกายเราได้ ด้วยเดชอำนาจบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณโน สามารถปกปักรักษาคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำนั้นได้ ห้า ผ้ายัน ผ้ายันนั้นมีด้วยกันหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันแคล้วคลาดปลอดภัย ผ้ายันค้าขาย ผ้ายันโชคลาภ และผ้ายันป้องกันคุณไสยมนต์ดำ โดยเฉพาะผ้ายันที่เป็นรูปลักษณะท้าวเวสสุวรรณ และผ้ายันเกาะเพชรของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำ คุ้มครองคุ้มภัย นี่ก็คือ ห้า เครื่องรางของขลังที่มีไว้แล้วจะสามารถป้องกันคุณไสยมนต์ดำให้รอดพ้นจากสิ่งอัปมงคลในชีวิตได้ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีข้อมูลและสาระดีๆ มาเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันอีก ขอบพระคุณครับ